วันนี้เรามาฟังนิทานกันนะจ๊ะเด็กๆ นิทานเรื่อง แพนกวินน้อยปิงกี้ผจญภัย ถึงเวลาที่ต้องลาจาก
ในทุ่งน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ทางใต้สุดของโลก มีแพนกวินน้อย ชื่อปิงกี้ เขาสวมผ้าพันคอสีแดงที่แม่ถักให้ เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ท่ามกลางความหนาวเหน็บ
ทุกเช้า ปิงกี้มักจะวิ่งเล่นบนก้อนน้ำแข็งกับเพื่อนๆ ทอฟฟี่ผู้ร่าเริง ลูน่าผู้ฉลาด และแจสเปอร์ผู้กล้าหาญ เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปทั่วทะเลน้ำแข็ง แต่ปีนี้ไม่เหมือนทุกปี น้ำแข็งเริ่มแตกเป็นรอยยาว ทะเลเปิดกว้างมากขึ้น และก้อนน้ำแข็งที่เคยมั่นคง กลับบางลงทุกวัน
แม่จ๋า ทำไมน้ำแข็งถึงละลายเร็วจังเลยครับ
ปิงกี้ถามตาแป๋ว แม่ถอนหายใจเบา
เพราะความร้อนกำลังมาเยือนลูก โลกกำลังเปลี่ยนไป
แม่ก้มลงกอดปิงกี้แน่น
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องอพยพขึ้นไปทางเหนือ ที่นั่นจะหนาวและปลอดภัยกว่า
หัวใจปิงกี้สั่นไหว เขาไม่อยากจากบ้านที่คุ้นเคยเลย คืนนั้น ปิงกี้นั่งเงียบๆมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว
ถ้าต้องไปจริงๆ ขอให้ดวงดาวคอยนำทางผมด้วยนะครับ
เขาพึมพำในใจ รุ่งเช้า เสียงเรียกรวมดังขึ้น แพนกวินนับพันรวมตัวกันริมทะเล ผู้นำฝูงยืนประกาศด้วยเสียงหนักแน่น
ถึงเวลาที่เราจะออกเดินทางแล้ว
ปิงกี้มองไปรอบๆ เห็นเพื่อนๆเตรียมพร้อม ทอฟฟี่กำลังเต้นอย่างตื่นเต้น ลูน่าจัดขบวนให้เรียบร้อย ส่วนเจสเปอร์ยืนยืดอกเหมือนนักรบตัวน้อย แม้ทุกตัวจะพยายามยิ้ม แต่ในแววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวล เพราะไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางครั้งใหม่นี้จะเจออะไรบ้าง ปิงกี้ยกผ้าพันคอสีแดงขึ้นมาแตะเบาๆ ผ้าพันคอนี้เป็นกำลังใจจากแม่ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าเขาต้องเข้มแข็ง ฝูงแพนกวินเริ่มก้าวเดินไปบนลานน้ำแข็งกว้าง เสียงเท้าดังกึกก้อง เหมือนทำนองเพลงแห่งการอพยพ ระหว่างทาง ปิงกี้หันกลับไปมองบ้านเก่าเป็นครั้งสุดท้าย ก้อนน้ำแข็งที่เคยใช้เล่นซ่อนแอบแตกกระจาย ลานกว้างที่เคยอบอุ่นกลับว่างเปล่า
ลาก่อนนะ บ้านที่รัก
ปิงกี้กระซิบเบาๆ น้ำตาคลอ เพื่อนๆหันมามองและพยักหน้า พวกเขาต่างรู้สึกเหมือนกัน แต่ละก้าวคือการทดสอบ บางครั้งพวกเขาต้องกระโดดข้ามรอยแยกน้ำแข็ง บางครั้งต้องหลบคลื่นทะเลที่ซัดแรงจนก้อนน้ำแข็งโยกไหว ทอฟฟี่เกือบลื่นตกลงไป แต่ปิงกี้รีบคว้ามือเพื่อนเอาไว้ทัน
อย่ากลัวนะ เราอยู่ด้วยกัน
ปิงกี้พูดเสียงสั่น แต่เต็มไปด้วยความกล้า
ลูน่าคอยชี้ทางให้
ตรงนั้นปลอดภัยกว่า ตามฉันมาเร็ว
ทุกตัวจึงเดินเรียงกันไปตามเส้นทางที่ปลอดภัยกว่าเดิม
แจสเปอร์เป็นเหมือนกำแพงปกป้อง คอยยืนข้างหลังสุด เผื่อใครล้มหรือหลง
ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
เขาพูดเสียงดังอย่างมั่นใจ แม้การเดินทางจะเหนื่อยยาก แต่ในดวงตาของทุกตัวเริ่มมีแสงแห่งความหวัง พวกเขาเชื่อว่าหากเดินไปด้วยกัน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ พระอาทิตย์เริ่มตกดิน ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอบอุ่น ปิงกี้ยืนมองแสงสุดท้ายของวันที่ทอดผ่านก้อนน้ำแข็ง และรู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น
ไปกันเถอะเพื่อนๆ
ปิงกี้ยกผ้าพันคอสีแดงสะบัดเบาๆ ฝูงแพนกวินน้อยออกเดินต่อไปบนเส้นทางที่ยาวไกล ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกล้า ความหวัง และมิตรภาพ เพราะบางครั้ง การลาจากไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปิดประตูสู่การผจญภัยครั้งใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องสโตรเลนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร และร่วมเดินทางไปพร้อมกัน